ครับ สวัสดีครับ เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ พาพี่น้องมาเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องทุเรียนนะครับ พี่น้อง พี่น้องครับช่วงนี้ก็ช่วงค่ำๆแล้วนะครับ ทุเรียนก็เริ่มหุบใบ นะครับ แต่ผมก็จะนำเสนอให้พี่น้องได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกัน มาดูทุเรียนกิ่งข้างกันนะครับ เมื่อปลูกได้1 ปีกว่านะครับ เขาจะมีลักษณะไหนนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น กิ่งกระโดงตอนไหนนะครับ ก็โดยธรรมชาติแล้วนะครับ เอาทุเรียนกิ่งข้างนะครับ กิ่งมันจะออกมาในลักษณะเหมือนกับก้างปลานะครับ พี่น้องดูได้นะครับ นี่แหละครับ ลักษณะก้างปลา แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อเขาโตสูง ประมาณ2 เมตรกว่าๆเขาก็จะค่อยๆ เปลี่ยนทิศทางนะครับ เพื่อความสมดุลของต้น ก็จะเป็นกิ่งกระโดง กิ่งกระโดงหมายความว่ากิ่งมันจะออกข้างเสมอกันนะครับ อันนี้ความเข้าใจของผมนะครับ แล้วก็เป็นฉัตรพุ่มสวย นะครับ พี่น้อง ทุเรียนต้นนี้นะครับ เป็นทุเรียนกิ่งข้าง นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูกิ่ง กระโดงนะครับ ปลูกเวลาเดียวกัน นะครับ และสวยเท่าๆกัน เขาจะมีลักษณะอย่างไรนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ทุเรียนกิ่งกระโดง ก็ลำต้นเหมือนกันนะครับ เพียงแต่กิ่งนั้นมันจะออก ทางด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลัง เท่าๆกันนะครับ แล้วก็เป็นฉัตรลักษณะนี้นะครับ สร้างความสมดุลให้ลำต้น แต่ในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงอยู่ในระหว่างฤดูฝนนะครับ แต่ก็แล้งหน่อย สังเกตดูทุเรียนไม่ค่อยออกยอดนะครับ แต่เป็นช่วงฤดูแล้งนะครับ ทุเรียนจะออกยอดดีมาก อันนี้ช่วง เข้าอยู่ในฤดูฝนไม่ค่อยมียอดนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนำเสนอให้พี่น้องได้สังเกต แล้วก็ช่วงฤดูฝนทุเรียนจะไม่มีใบเหลืองนะครับ เหมือนในสวน1 ไร่มีทั้งหมด45 ต้นไม่มีใบเหลือง นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมนำเสนอให้พี่น้องได้ดูว่า ทุเรียนกิ่งข้างกับทุเรียนกิ่งกระโดง เมื่อปลูกแล้วนะครับ อยู่ในสวนเดียวกันอยู่ในที่เดียวกัน การเจริญเติบโตและความแตกต่างกันอย่างไร พี่น้องก็ดูได้นะครับ แต่ดูความสวยงามแล้วกิ่งกระโดงเขาจะสวยงามกว่า เพราะว่ารูปทรง มีลักษณะเป็นฉัตร นะครับ สวยงาม ซึ่งแตกต่างกับกิ่งข้างนะครับ นี่แหละครับ แตกต่างลักษณะนี้ พี่น้องดูกิ่งข้างนะครับ นี่แหละครับ นี่ดูได้มันจะมีลักษณะเหมือนกับ ก้างปลานะครับ เวลาเราไปซื้อที่ตลาด ที่เป็นกิ่งกระโดงนั้นจะขายดีกว่านะครับ ส่วนกิ่งข้างจะขายไม่ค่อยดี นะครับ และราคามันก็ถูก แต่เรื่องการเจริญเติบโตนะครับ เรื่อง ความสมบูรณ์กิ่งข้าง จะปลูกง่ายกว่านะครับ พี่น้อง แต่ก็เท่าๆกันนะครับ แต่ที่ผมสังเกตดูกิ่งข้าง จะดูแลง่ายกว่านะครับ แต่ก็ทรงของต้นไม่สวยนะครับ ก็จึงนำเสนอให้พี่น้องได้ดูด้วยกันนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะครับ ก็เป็นทุเรียนปลูกได้1 ปีกว่านะครับ พี่น้อง นี่แหละครับ พี่น้องอาจจะสงสัยว่าในสวนนี้ทำไมถึงมีหญ้านะครับ ทำไมถึงมีแต่หญ้า เพราะว่า ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ก็ได้หญ้าเฉพาะรอบๆโคนต้นทุเรียน ส่วนนอกโคนต้นก็ปล่อยแบบธรรมชาติบ้างนะครับ ว่างๆก็ถอน ก็จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ มีเรื่องราวดีๆ ก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกัน นะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอ ทุเรียนกิ่งข้างนะครับ กับกิ่งกระโดงนะครับ ว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับ วันนี้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ